สมมุติว่าเรารู้สึกว่าอ่ะ เราอาจจะถูก ข่มขู่ถูกมีเจตนาไม่ดีอะไรกันต่างๆเราเลยคิดว่าถ่ายไว้ก่อนหรืออัดเสียงไว้ก่อนหรืออัด VDO ไว้ก่อนไม่โพสต์ไม่ไลฟ์ ทำได้ไหมฮะ
ทำได้ ผมก็ยืนยันต่อหน้าประชาชนทำได้
อืม
วัตถุประสงค์คุณทำเพื่ออะไรล่ะ หลักฐานหรือปกป้องสิทธิ์
อืม
ถ้าหลักฐานคำว่าหลักฐานใช้ที่ไหนล่ะ
อืม
ใช้กับประชาชนเหรอ
ครับ
สมมุติผมฟ้องคดีกับพี่อ่านในศาลเนี่ย
อ่า
ผมเอาหลักฐานมาโพสต์บอกได้ไหม แสดงว่าคู่ต่อสู้ก็รู้หมดสิผมมีหลักฐานอะไร
อืมอืม
เขาถึงมีวันนัดตรวจพยานหลักฐานไง
อืมถ้าเรามีเราเอาสิ่งนี้เป็นพยานหลักฐานได้แต่ไม่ใช่อยู่ดีโพสต์เลยอันเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่
นับพร้อม ไปใช้ในกระบวนการยุติธรรม คุณจะให้ใครพิสูจน์
เจตนามันเปลี่ยนละอืม
คุณจะให้ใครพิสูจน์สังคมพิสูจน์เหรอ
ครับ
คุณก็ต้องดูกฎหมายว่าเขาให้คุณโพสต์ไหม
อืม
คุณเอาหลักฐานมาโพสต์คำพิพากษาเนี่ย ผมบอกคำพิพากษาเนี่ยมีคำพิพากษาเนี่ยโพสต์ได้ไหมโพสต์ได้นะ แต่ต้องไม่เกินกว่าคำพิพากษา โพสต์นอกประเด็นนี่โดนฟ้องหมิ่นหมดนะ
อืมอ่าฮะ
นึกออกไหมนี่ผมเตือนหลาย ๆ คนที่เอาคำพิพากษามาโพสต์นะ
อืมอืม
โพสต์โอ้โหโพสต์เนี่ยถูกกระทำแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เขียนข้างใต้เพิ่มเติมนอกจากคำพิพากษานี่ผิดนะหมิ่นประมาทนะ
ครับ